วันนี้เราจะไป ไหนคะออแกน
หิมะ
ไปหิมะนะคะ ไปหิมะที่ไหนไม่รู้ป๊าป๊าขับรถไปก่อนนะ ใช่ไหม ไปหิมะใช่ไหม ไปหิมะ
ลูกค้าลงเสร็จแล้วรบกวนเอารถเข้าไปจอดในลานจอดก่อนนะครับ
เราก็ได้มาถึงแล้วนะคะ
ลูกค้าลงเสร็จแล้วรบกวนเอารถเข้าไปจอดในลานจอดก่อนนะครับ หรือไปซื้อบัตรกับลูกค้า หรือไปซื้อบัตรกับลูกค้า
ตอนนี้เราก็กำลังจะมาจ่ายค่า ตั๋วกันนะคะ ออแกนป๊าป๊าแม่เสียคนละ590 บาท เฮ้
如果感到幸福，你就拍拍手；如果感到幸福，你就拍拍手。
นี่ออแกนก็มา เดินเล่นนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงนะคะ ก็เดินเล่นก่อน
为你拍拍手。
มีปลาฉลาม
如果感到幸福，你就跺跺脚；如果感到幸福，你就跺跺脚。如果感到幸福，也应该让大家知道。你看大家都在为你跺跺脚。
นี่ ออแกนเข้าไปในปลาฉลามสิคะ
如果感到幸福，你就拍拍肩；
ออแกนหันหน้าหาแม่แล้ว
你就拍拍肩。
ออแกน
也应该让大家知道，你看大家都在互相拍着肩。
มาหาเพื่อนของเขา เขาก็มาหาเพื่อนของเขา ออแกนหันหาแม่หน่อยเร็ว หันหาแม่หน่อย ยิ้มหวานเย้ ออแกนใครหลับอยู่ไปปลุกสิลูกเร็วไปปลุกเร็ว ไปปลุกเร็ว เร็วไปปลุกสิ
มาดูป๊าปลุกเลย
หลับสบายเลยนะ
1 2 3
ออแกนเย้ ออแกนนี่บ้านยักษ์ออแกน นี่บ้านยักษ์ค่ะนู่นดูยักษ์นู่นยักษ์หลับอยู่ ออแกนยักษ์หลับอยู่
ใจด้วยครับ ใจด้วย
ยักษ์หลับอยู่ลูกมาดูเร็วมาดูยักษ์หลับเร็ว
นี่กลด้วยนอนกลด้วยแล้ว
เร็วออแกนมาดูเร็ว
ด้วยแล้ว ป๊าไปหา ย่องมาเบาๆเร็ว
ย่องไปเบาๆลูก
นี่มาย่องมาเบาๆเร็ว
เร็วย่องไปเบาๆย่องเบาๆเดี๋ยวป๊าป๊าอุ้ม มาส่องกระจกกัน อุ๊ย
มัน ตัวยืดๆอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยทำไมตัวสูงจังเลย อุ๊ยทำไมหน้าใหญ่จังเลยอุ๊ยทำไมตัวเล็กจังเลยโอเคสไลเดอร์ด้วยไปเล่นสไลเดอร์ไหม ไปเล่นสไลเดอร์กันไหมคะ ไปต่อ
เด็กตัวละ
ทำไมยักษ์ทำไมอะคะ
แยกกัน
ตัวใหญ่ อ๋อยังนอนหลับอยู่
ที่แบบนี้ไหม
อืม
เดี๋ยวขึ้นกันเราไปหาทางขึ้นกันดีกว่า
ที่ต่อไปนะครับเป็นดินแดนโฟโตเปียนะครับอยากรู้ว่าข้างในเป็นอย่างไรเราเข้าไปรับชมพร้อมๆกันเลย นี่เป็นบรรยากาศข้างในนะครับ ของดินแดนแห่งโลกจินตนาการ วันนี้เรามาเที่ยวดรีมเวิลด์กันนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณลูก ก็พักผ่อนวันหยุดนะครับวันนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าอากาศก็ไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะฮะดูแดดเปรี้ยงเลย เข้ามาก็จะพบกับเจ้าคิงคอง แกกลัวคิงคองเปล่า กลัวล่ะ กลัวจะไปไหม
อยากมีบ้านแบบนี้ไหม ออแกนอยากมีบ้านสีนี้ไหม น่าอยู่ไหม ออแกนน่าอยู่ไหมคะน่าอยู่ไหมคะ สวยปะ แกนสวยไหมคะ แกนสวยไหมคะ นี่มีเค้กด้วยเห็นปะ เค้กด้วย นี่ออแกนมีที่นอนด้วยนี่ แต่มันไม่ได้เด้งเหมือนที่บ้านนะ อ่ะไป
นี่หัวนอนมีอะไรนี่ดูนี่
ออแกนเรามาบ้านกลับหัว ทุกอย่างกลับหัวหมดเลย โอ้ กลับหัวหมดเลยออแกน ไปข้างนอกต่อ นี่ออแกน ขุมสมบัติออแกน นู่นมีมังกรด้วย มังกร โอ้ออแกนโดนมือใหญ่จับเลยเหรอ โอ้
นี่คือนิ้วมือ มีคนนอนจมอยู่
ออแกนช่วยด้วยคนกำลังจะนอนจม เร็ว
เล่นกระเช้ากันป่ะ
ดูขาดิขาอยู่ตรงนู้น
ดูขาลอดขาแม่ลอดขา
ไปลอดขาเร็ว ออแกนดูซิใครมา ไปจับมือไหม ออแกนไปจับมือไหมคะ ไปจับมือไหมคะ ไปจับมือเร็วให้ป๊าป๊าพาไป อ่ะป๊าป๊าพาออแกนไปจับมือหน่อยค่ะ แกนพร้อมเข้าเมืองหิมะยังคะ พร้อมไหมออแกนพร้อมเข้าเมืองหิมะไหม แกนหิมะ ป๊าป๊าก็พร้อมแล้ว เย่ไปกันเลย โอ้ย
มาดีใจด้วยได้ปะ แม่ดีใจไหมดิดีใจไหม
ออแกนมาแล้วเข้าเมืองหิมะแล้วเข้าไปเลย
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายวิดีโอ
เข้าเลยเข้าเลย ไป โอ้ นี่เป็นไงเมืองหิมะ โอ้หิมะมีช้างแมมมอธด้วยมีกวางด้วย
ถ่ายรูปกับช้างเปล่า
โอ้ หิมะตก
ไงบ้างครับอากาศ โอ้โห หนาว
หนาว หิมะตกด้วย
ถ่ายภาพลงแล้ว นี่ไงคลิปลงแล้ว เย้
ฟ้าขวัญก็อยากเล่นบ้าง ฟ้าขวัญอยากเล่นบ้างนะคะ เมื่อกี้แม่กิฟเล่นน่ากลัวอยู่นะ น่ากลัวอยู่นะ แม่จะไม่ถ่ายใครค่ะแม่จะถ่ายเสื้อเขียวข้างหน้าป๊าป๊า เสื้อเขียวคนแรกด้วยใช่ไหม ป๊าป๊าเตรียมตัวแล้วโอเค ป๊าป๊าเตรียมตัวแล้ว เอาป๊าไม่ลงมาล่ะ ป๊าลงมา
Yes!
ป๊าลงมา ป๊าลงมาสิ ตึ้ง ต้องพักลงเมื่อออร์แกนหิวนม ใช่ป่ะออร์แกน ออร์แกน หยุดเล่นสักพักหนึ่ง ได้เข้าบ้านผีสิงมาออร์แกนกลัวอะไรไหม
กลัวปีศาจ
กลัวปีศาจมีปีศาจด้วยเหรอ มีปีศาจในบ้านผีสิงออร์แกนกลัวนะ
กลัว
กลัวอะไรอ่ะ
กลัว บ้านผีสิง
กลัวบ้านผีสิงอ๋อเฮ้
กลัวผีป่ะ
กลัวผีป่ะ
กลัวผี
กลัว กลัวมากปะ
กลัวมาก
กลัวอะไรมาก กลัวอะไรมาก
กลัวอะไร
กลัวอะไรออร์แกนกลัวอะไร
กลัวผี
เดี๋ยว
นี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้นกระเช้ากันนะ ไปแล้วออร์แกนชอบไหมชอบปะ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นปะลงแล้วนะบื้อว้าว นี่
กลัวไหมการสูงไหม
สูง ว้าว รอบๆของดรีมเวิลด์ มีป๊าป๊า
ข้างบน ไม่ค่อยได้เห็น
ออแกนกลัวไหมคะ กลัวปะ ออแกนไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ เข้าบ้านผีสิงออแกนก็เข้าอ่ะ ชอบมาก
ไม่ร้องด้วย
เก่งมากๆเลย
นู่นแกนอยู่เครื่องบินด้วยเนี่ย
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
เก่งมากกอไก่ถึงฮอนกฮูกดิ กอไก่ถึงฮอนกฮูกดิ ไงอีก กอเอ้ยกอ
พี่ทางยา ขาวบุญเธอ คนนั้นตึ้ง สัตว์ ตึ้ง คนไป มาที่ครับ ไปยาเที่ยวยา เรียกคือไป ยิงให้เรา